จะมีขิงค่ะ เน้นเป็นขิงแก่นะคะ ขิงแก่นะคะ เขาจะมีรสชาติที่เผ็ดนะคะ เผ็ดร้อนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมค่ะ เป็นกระเทียมนะคะ แล้วก็มีหอมแดงค่ะ แล้วก็
เป็นเพิ่งลงมาครั้งก็ลงพระหน่อยก็เนี่ย จริงๆแล้วอันนี้คุณหมอพูดเมื่อวานนะคะในโทรทัศน์ เขาเขาให้สัมภาษณ์ของรายการ
แค่บุบๆแค่นี้นะคะ บุบนะคะค่ะเอ่อไม่ต้องละเอียด แล้วก็ขิงแก่นะคะ แล้วก็จะ
หั่นให้บาง
หั่นหั่นให้บางเป็นแว่นแบบนี้นะคะ
เอ้า
เสร็จแล้วก็หอมแดงกับกะทิแล้วนะคะ ก็นำวัตถุดิบทั้งหมดนะคะของเราลงไปเลยนะคะ
อันนี้
อันนี้เป็นกระชายนะคะที่
ระวังระวังกระเด็นนะฮะ
ที่ท่านผู้ว่ากำลังจะเอาลงนี่เป็นกระชายบุบนะคะ กระชายนี่สดๆเลยนะคะป้าบอ เริ่มปรุงนะคะ
ได้แล้วได้แล้ว
อ่าสองทัพพีนะคะ ประมาณนี้นะคะ อ่าขอน้ำผึ้งเลยค่ะ
อันนี้เกลือจ้าเกลือ
เอาเกลือนะคะเกลืออาลองหมวยใส่เกลือลงไปเลยค่ะ
อ่า
คนชิมแล้วติดใจทุกรายเลยค่ะ โดยเฉพาะป้าวอบอกว่าสูตรนี้ทำดื่มแล้วก็ป้าบอก็ผิวพรรณหน้าตาสดใส
เซเลน่าเซเลน่าเซเลน่า
เซรีน่าวิลเลียม